กระจกหลังแตกนะครับผมตัวนี้แตกละเอียดเลยนะครับแต่ว่าเครื่องใช้งานได้ปกตินะครับผม สวัสดีครับจากร้าน MacUp นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ จะพามาเปลี่ยนกระจกฝาหลัง iPhone X นะครับ กระจกหลังแตกนะครับผมตัวนี้แตกละเอียดเลยนะครับแต่ว่าเครื่องใช้งานได้ปกตินะครับผม ก็ทางร้านจะยิงเป็นเครื่อง ยิงเลเซอร์นะครับด้านหลังเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ โอเคครับหลังจากที่เครื่องยิงเลเซอร์ยิงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับลักษณะที่ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปแกะตัวกระจก ที่เพิ่งยิงเสร็จออกกันเลยนะครับ โอเคครับหลังจากแกะตัวกระจกฝาหลังที่แตกออกแล้วเรียบร้อยนะครับลักษณะที่ได้จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราลองติด กาวแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับหลังจากที่ติดไปนะครับลักษณะ ที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับเรียบเนียนสนิทเลยนะครับผม โอเคครับก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนกระจกฝาหลังรุ่น iPhone X นะครับผมนี้นะครับ ก็เป็นงานที่ทางร้านเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค ทีนี้ก็เปลี่ยนโดยไม่ต้องแกะเครื่องหรือว่าทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ เครื่องก็ยังเปิดติดอยู่ปกตินะครับผม โอเค การซ่อมของทางร้านก็จะใช้เป็นเครื่องยิงเลเซอร์ตัวนี้นะครับผม ก็สมบูรณ์แบบนะครับ ออกมาสวยกิ๊บเลยนะครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจอยากเปลี่ยนตัวกระจก iPhone นะครับ ตั้งแต่รุ่น iPhone 8 ขึ้นไปนะครับ ทางร้านสามารถทำได้ทุกรุ่นนะครับ จนถึง iPhone 12 Pro Max นะครับผม ก็คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับผม MacUp Studio ขอบคุณมากนะครับ